สวัสดีครับพี่น้องตอนนี้เราก็มาชมบรรยากาศที่จังหวัดยโสธรพี่น้องหลังเวทีหมอลำระเบียบวาทะศิลป์ครับพี่น้อง นี่ค่ะชีวิตหมอลำพี่น้อง อันนี้คืออาณาจักรของหมอลำระเบียบวาทะศิลป์ครับพี่น้อง บ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง เต้นกะหลายอิหยังกะหลายพี่น้อง นี่ครับพี่น้องอันนี้คือเต็นท์ศิลปินต่างๆครับพี่น้องเต็นท์หองหางเครื่องของศิลปินต่างๆพี่น้องกลางไฟกลางมัน <laughs> อันนี้ก็คือหัวโขนอุปกรณ์ต่างๆของการแสดงของปีหกสิบระเบียบวาทะศิลป์ ของครบรอบปีหกสิบพี่น้องเบิ่งเต็นท์บ่แม่นน้อยๆพี่น้องท่านนี่เบิดเดยวนี้อันนี้แค่ครึ่งเวทีถ้าเฮาเดินไปทางบุญแห่งสิหลายเด้อพี่น้อง ไปเป็นพาลงไปชมกัน โอ้ยดาราสาว มาสวยเถอะเนาะค่ะ พาเพิ่นเดินชมแน่ เร็ว เป็นไดแน่ เอา นี่ครับพี่น้อง แต่ตัวเสียได้แต่ละอันแต่ละอย่างพี่น้องว่าเป็นหน่อยๆเลยค่ะ เต้นกะหลายอิหยังกะหลาย นี่ครับพี่น้อง แต่ละซอกแต่ละมุมก็ต้องเฮ็ดทางให้กันเด้เนี่ยพี่น้อง โอ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีแม่หมอด้วยนะคะ
มาแล้ว มาแล้ว
แม่หมอกินหยังเนานี่คือกินแห้งแท้
แหนมกินบ้าง
ไปกินไก่ดิบติ
แหนม
อันพ่อแม่แล้วว่าบ่ให้กินกับคนแปลกหน้าพะนะ
ทุกคนคะดูนี่ค่ะ
เพิ่นสอนมาว่าบ่ให้กินกับคนแปลกหน้า ปาดกล้องตัวคนหายเด้อสัว
หน้าหน้าใสค่ะอยู่ในกล่องนั่น ว่าตัวดอก
เอาไปหยังก็ต้องใส่แว่น
ไอแวนตัวมันแดดมันฮ้อน
โอ้ เขาใส่ฟิลเตอร์ไอ้เต
อันบอ
เอาฝากเนื้อฝากตัวเนี่ยนี่เร็วๆเข้าช่องยูแล้วนี่
กันเนื้อฝากตัวได้ด้วยกันเด้อ
มาหันหน้ามาดิ
กับสวัสดีทุกคนนะคะ
เอาเอาเป็นกรได้บ่
เอ้ยที่บอกตอนนี้
เอา
หิวเข่าวแห้งๆอยู่เลย กลับมาทายคนไม่ได้หิวเข่าวได้นี่เลยมันเนี่ย
กิน เอาสิไปหูบอกกับคนคิดฮอดก็เลยมาหา
ซื้อๆดอก
ในใจดี
นั่นน่ะ นั่นน่ะว่าจะเฮา นั่นน่ะว่าลำคาญเฮา
<laughs> บ่เคยรำคาญค่ะ
เอาไปกินมั้ง
หมู กินแล้ว เดี๋ยวสิมาหาใหม่เอาไว้นี่ล่ะ
ไอ้ตั้งตัวงามในธนาคารก็ได้นะ
เออเออเดี๋ยวมาหาอีกรอบ <laughs> คือพี่ปอบกับมาทายเขาปะนะ อันนั้นเมื่อกี้ก็คือแดนแดนหญิงนะคะอีกคนหนึ่งของแม่หมอแกน่ารักมากนิสัยดีด้วยพี่น้อง เออ เอาไม่เช่นผมจะขึ้นเป็นจังสัน
ไม่ยอมผม
โอ้แต่เขาไม่ได้หนามาเจ้าข่อยตกใจเบิด
ยอมผมเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหลังอยู่
กูกะสิเฮ็ดคือลือให้
ตาเนาะสวนยอมผู้เดียวเนาะ
เออ
ไม่ยอมผู้เดียวนะนะก็เลย
โอ้ยอีนัดเฮ็ดไปทัวร์เด้อ อืมอีหยัง ฮะ เล็กเหรอ ก็นี่ดิ มี ไงอ่ะคนไปใส่เบิด
มีคนเดียวนี่แหละจ้า
คือเฮ็ดสากกว่าหมู่แท้ เขาขึ้นแล้วเบิดแล้ว
เวียก เวียกหลายเวียกหลาย
ฮะขวัญใจพ่อเอเนาะ ตามหาเบิดมื้อ
ตามมาผมเห็นว่าเลี้ยวล่ะ เสร็จแล้วนะหนังตะลุงเสร็จแล้ว
เออ ไปเบิ่งอีสมกันน่ะ ติดไปอะ
ถามเล่าหน่อยไหมว่า
มันบ่ติด เร็วๆติดใส่
ติดแล้ว
ไปใส่ จะเรื่องยังไปอีผี โอ้ยมันกับมากวนเขา ทำไม เออ เออกวนเพิ่นดีดี <laughs> พระเอกเต้ยอภิสิทธิ์ค่ะ ไม่ยังนี่ ไอ้ทอมมาแล้วเตะ
ป้าไปหาน้ำกินข้างนอก
หาหยัง
ไม่กินข้างนอก
หมูกระทะเตะ
อยากอยู่ดิ
ฮะ
อยากอยู่
นี่ครับพี่น้องสุสิได้แต่ละอย่างแต่ละเดียวค่ะพี่น้อง
ไม่ได้บ้านได้หรอ
ชีวิตหมอรำ
มีเวลาบางเยอะแยะนี่เลี้ยวซ้ายออกไปนี่
โบถ้าได้จบคลิปเลย
เอาก็ยางภาพไปยางเลาะมั้ง
ยังรออย่างไปชมบรรยากาศหน้าเวทีจะข้างเลยบ่ หน้าเวทีนะหนู ดาดารานะนี่ดาราช่อง เอากระเว้านี่ เว้าในยี่อ้วน อืม ว้าว ว้าว ชมบรรยากาศหน้าเวทีหมอรำระเบียบวาทะศิลป์นะครับพี่น้อง
นี้มันมีกรรมการ
เอาไปสัมผัสผู้เฒ่าได้บ่กล้าบ่
ว้าย
<laughs>
ขอให้กล้ากว่านี้ก่อนเดี๋ยวพี่จะหน่อย
แอบแอบทั้งทายยังไปจุดนั่นบอกว่าอันนี้ศาสตร์หนูได้แม่ว่าจังซี่ดู กล้าบ่นี่ นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้คือหน้าเวทีหมอลำระเบียบค่ะพี่น้อง
ถิ่นอุดมโกบังอ่อนเจ้าลืมบ้านเฮา ลืมอายลืมห้อยหาเก่า ลืมเงาความหักฝาก ใจ บนเทียงนาน้อยเขียนห้อยสัญญาทิ้งไว้ สิบ่ลืมแม้เดือนเลือนไป สิบ่ลวงใจ
นี่คือหมอรำอันดับหนึ่ง ระเบียบวาทะศิลป์ครับพี่น้องชมบรรยากาศหน้าเวทีหมอลำไปครับพี่น้องตอนนี้กำลังเช็คระบบไฟแสงสีเสียงครับพี่น้องตอนนี้หลังเวทีน้องๆเขากำลังจะแต่งตัวไปรำถวายนะครับพี่น้องใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบนด้วยนะครับพี่น้อง ไปก็ไม่ได้หรอกไม่ได้ไปอ่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามเยอะๆพี่น้องกดติดตามหลายๆพี่น้องเข้าไปแชร์หลายๆพี่น้องเดี๋ยวเบนก็ขอฝากคลิปไว้นี่นะเด้อพี่น้อง เข้ามาแล้วพี่น้อง อย่าลืมแชร์ออกไปหลายๆเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเบนก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้พี่น้องบ๊ายบาย
กลายผ่านไปไล่ลา เจ้าบ่เห็นมาสัญญาจัง จุดธูปลงปักกราบลงสามที ลูกมาครานี้มีใจเศร้าตรงที่